ปัญหาความร้อนเรื่อง iPhone 15 Pro Max ที่ทุกคนบอกว่าแม่งโคตรร้อน วันนี้ test ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ดูจบเข้าใจมา อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับเพื่อนแบงค์ผมนะครับจากเรื่องดราม่านะผมนะครับในวงการ iPhone สิบห้า Series นั่นเองครับหรือ สิบห้า Pro Max ที่ใช้ ซี พี ยู นะผม เอ สิบเจ็ด Pro นั่นเองครับผมที่เขาบอกว่าผู้ใช้บอกว่ามันร้อนแบบร้อนจัดๆเลยนะผมหัวก็เลยนะครับมาทำคลิปนี้นะเพื่อมาบอกทุกคนเลยเพราะอะไรครับหัวจะทดสอบนะครับจากภายในเลยครับแบบว่า test แบบว่านี่เลยชาร์จไปด้วยแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย แล้วก็ชาร์จไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยนะครับมาดูกันว่าความร้อนเท่าไหร่เอ๊ะเราจะดูได้ไงล่ะนี่เลยครับผมนี่ ตัวจับความร้อนนั่นเองครับของ Ugreen นะผมนะครับหัวเอาไว้นะเครื่องมือเป็นเครื่องมือในการซ่อม iPhone ด้วยมานานแล้วแหละซึ่งมันเที่ยงตรงมากๆแล้วก็นะมันจะแสดงผลมาที่ iMac ตัวนี้นะผมนะใช้โปรแกรมของคิวลินนะผมมา test เลยว่าเฮ้ยในขณะที่เราใช้งานเนี่ย แล้วความร้อนเนี่ยเท่าไหร่บ้างแต่ว่าไม่พอครับพวกมาแกะสองเครื่องให้ดูเลยนะครับนี่เลย สิบสี่ Pro Max และ สิบห้า Pro Max นะครับจะได้ก็เรียกว่าไม่ได้เอาเปรียบซึ่งกันและกันแต่ว่าอย่างหนึ่งที่นะมันแตกต่างอย่างหนึ่งที่เป็นนะผลของความร้อนที่มากกว่านะครับซึ่ง สิบสี่ Pro Max เสียเปรียบตรงไหนครับตรงที่แบตเตอรี่มันเสื่อมมากกว่านี่ครับตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะสุขภาพแบตแต่เนี้ยเพิ่งซื้อมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็มีผลเกี่ยวข้องนะผมนะครับอ่ะ มันเริ่มต้นเลยดีกว่าตอนนี้ผมจะ test นะผมจากการนะผมถ่ายวิดีโอไว้ นะเปิดถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ไว้นะครับตอนนี้ก็นับหกนาที นะผมห้าวิเจ็ดวิแล้วเนี่ยมามาดูดีกว่าผมจะ test อย่างนี้ครับผมจะเปิดเครื่องนี้แล้วสอดเข้าไปเลยนะครับในขณะที่ถ่ายอยู่ด้วย นี่เลยครับ บวกจับตอนนี้เครื่องร้อนจีนะเขาชาร์จไปด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อุณหภูมิห้องนะผมยี่สิบสององศา นะแต่ว่าปิดแอร์ไปแล้วนะเพื่อจะได้ชัวร์เลยว่า ความร้อนมันเท่าไหร่นะผม นะ ความร้อนตอนนี้นะครับในขณะที่ถ่ายวิดีโอค้างไว้อยู่เลยครับ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะผมความร้อนอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ด องศานะ หกนาทีสามสิบห้าวินาทีนะครับสำหรับ สิบสี่ Pro Max นั่นเองร้อนมากร้อนขณะที่จับเนี่ยรู้เลยว่ามันร้อน นะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับองศาเนี่ยมันขึ้นไปถึงนู่นเลยครับ ห้าสิบห้าจุดสาม เลยนะเท่าที่ผม test กันนะ test มาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเนี่ยมาสรุปให้ทุกคนดูว่าเออหกทำยังไงหก test ยังไงนะครับผม อ่า โอเคนะต่อมานะเพื่อให้คลิปมันไม่ยาวอ่ะอยากจะให้ทุกคนแบบสรุปเลยนะผม ต่อมาก็คือ นี่ ของ สิบห้า Pro Max ในขณะที่ถ่ายวิดีโอนะ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะ ตอนนี้นาทีที่ เอ่อนาทีที่เจ็ดพอดีนะผมนาทีที่เจ็ด ความร้อนตอนนี้นะผมนะครับ สี่สิบสี่จุดหก นะในขณะถ่ายวิดีโอนะผม จริงๆแล้วถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยความร้อนเคยขึ้นไปถึง สี่สิบแปด องศาเลยเท่ากับว่าประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบแปด องศานะผมในขณะที่ ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ตอนนี้ประมาณเจ็ดนาที นะ เรื่องพวกนี้มันเกี่ยวกับสภาพนะแวดล้อมด้วยนะผมความร้อนเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้เบื้องต้นคือห้องเนี่ยประมาณ อ่าดูแล้วประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศานะผมก็ไม่หนาวไม่ร้อนนะผม นะ โอเคเนาะต่อมาก็คือเกมนั่นเองนะที่ทุกคนอยากรู้ นี่คือชาร์จไปด้วยเพราะว่าตอนนี้คือมันมีดราม่านะครับในการที่ Apple เนี่ยผลิตสายชาร์จ ที่นะขั้วมันใหญ่กว่านะผม แล้วก็สายอื่นนะขั้วมันเล็กกว่าแล้วก็ถี่กว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีสายของ Android หลายสายที่ผลิตมาขั้วเยอะๆบางทีขาพวกนี้มันไม่ได้ใช้ถูกนะครับแต่ว่า Data ของ Type C ของ iPhone เนี่ยจะออกมาบอกอีกทีก็ต่อเมื่อหัวเห็นแรงวงจรที่ชัดเจนของตูดชาร์จนั่นเองครับผมยังไงเดี๋ยวมาบอกอีกทีแน่นอนอะแต่ตอนเนี้ยหัวชาร์จเนี่ยความร้อนในขณะชาร์จหัวเขียนสรุปให้ตรงนี้เลยนะผมทุกคนจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะความร้อนในขณะชาร์จผมจดไปแล้วนะผมจดใส่มือไปเลย อ่าของ สิบสี่ Pro Max เนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า ในขณะที่ชาร์จนะเปอร์เซ็นต์แบตอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลยแล้วก็ของ สิบห้า Pro Max เนี่ยความร้อนอยู่ที่ สามสิบสามจุดแปด ในขณะชาร์จนั่นเองนะผมอ่ะ ต่อมาทุกคนคงอยากรู้ว่าเปิดเกมนะผมความร้อนเท่าไหร่ จริงๆเมื่อกี้ test ไปแล้วนะผมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมแต่ตอนนี้เครื่องร้อนจัดเลย ร้อนมาก ปิดเสียงก่อน เปิด อาร์ วี นะครับผมปรับ Max มาดูกัน นะครับ ดูความร้อน ครับจริงๆแล้วความร้อนตรงนี้ยังคงค้างอยู่นะครับผม ยังคงค้างอยู่ระหว่างเรื่องกล้องนั่นเองครับมันกำลังค่อยๆลดนะครับผมผมมาเปิดเกมเลยตรงนี้อาจจะไม่เที่ยงตรงเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อกี้นะผมที่หัว test เลยนะผม ขณะเล่นเกมกำลังแบบว่าสู้ max max เลยนะแล้วก็ปรับ max เลยนะสำหรับ สิบสี่ Pro Max เนี่ยความร้อนอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสอง ครับผมนะครับแล้วความร้อนสูงสุดในขณะเล่นเกมก็คือ ห้าสิบสามจุดสอง เลยนะผมซึ่งตอนนี้เปิดเกมอยู่เนี่ย ห้าสิบจุดสอง นะครับอยู่กลางๆ อ่ะนี่สำหรับ สิบสี่ Pro Max นะ แล้วก็ไปที่ สิบห้า Pro Max หก นะโหลดเกม Genshin แล้วก็เล่นไว้เมื่อกี้ยืนเล่นอย่างมันนะ เน่งก็ถ่ายเก็บไว้ให้นะผม insert Genshin นะปรับ Max แล้วก็ในขณะที่นะกราฟิกมันเจอคนเยอะนะผมแล้วก็เจอพื้นที่อะไรสวยๆนะผมแล้วก็มีการเคลื่อนไหวค่อนข้างเยอะความร้อนในเครื่องจะสูงขึ้นอีกเพราะว่ามีการประมวลผลของ ซี พี ยู นั่นเองครับผมกราฟิกการทำงานนะ อ่ะแล้วเปิดเสียงก็มีผลเกี่ยวข้องทั้งหมดนะผม ความร้อนในขณะที่เล่นเนี่ยนะผมตอนนี้ ก็คือนะเพิ่งปิดกล้องไป แต่จริงๆความร้อนของ สิบห้า Pro Max ที่ test ได้ก็คือ สี่สิบเอ็ด องศานะในขณะที่แบบเปิดธรรมดาเกมธรรมดานะผมจน max สุดเลยที่เล่นกันเมื่อกี้ก็คือ ห้าสิบจุดหนึ่ง องศาเลยครับผมสำหรับนะผม กราฟิกหนักๆเลยนี่คือ สิบห้า Pro Max นะปรับ เกมเนี่ย max สุดเลยนะผมความละเอียด ภาพเนี่ย สูงสุดเลยอ่ะโอเคเนาะนี่คือ ผ่านไปสำหรับสองเครื่องนะผมนะผมก็ความร้อนประมาณนี้นะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือที่ทำมาทั้งหมดก็คืออยากจะให้ทุกคนน่ะได้เห็นชัดเจนเลยว่าจริงๆแล้วนะผมในขณะที่เราใช้งานเนี่ยเครื่องร้อนแล้วทุกคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเครื่องร้อนแล้ว frame rate ตกนะเมื่อนะความร้อนของ ซี พี ยู เนี่ยมากขึ้นนะผมนะเป็นเรื่องปกติครับที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันมันกระตุกกระตุกทุกคนเคยเห็นไหมว่าเครื่องเวลาแบตจะหมดนะผมนี่คือมันกระตุกกระตุกใช่ไหมเพราะว่า save ซี พี ยู รู้แล้วว่าพลังงานไม่พอแล้ว save ทุกอย่างลงนะผมมันถึงมีโหมดเอ่อโหมดที่เป็นเป็นรูปแบบสีเหลืองอะ โหมด low นะครับผมนะเพื่อให้ทุกอย่างนะมันตัดทุกอย่างเลยเพื่อให้นะครับเครื่องปลอดภัยนั่นเองครับเหมือนกันเมื่อ ซี พี ยู ร้อนนะผมมันจะตัดทุกอย่างให้เครื่องปลอดภัยคือนะลดความเร็วลงทุกอย่างจะ drop หมดเลยนะผมนี่คือจะ save นะตัวเครื่องให้ปลอดภัยนั่นเองครับผมนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจแต่ว่าอย่างนี้ครับวิธีแก้ไข ถ้าเครื่องร้อนจัดให้หยุดการกระทำตรงนั้นนะครับผมนะอย่างเช่นว่าเราใช้งานอยู่กลางแดดโทรจนแบบว่าแนบหน้าแนบหูจนไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นหยุดโทรก่อนครับวางหูก่อนแล้วก็ปล่อยให้เครื่องมันเย็นก่อนแล้วค่อยโทรใหม่ก็ได้หรือว่าเข้าที่ร่มทันทีหรือเข้ามาห้องแอร์ทันทีเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเครื่องพวกนี้มันกลัวความร้อนมากๆครับผมอ่ะ ตอนนี้ก็ผ่านในการทดสอบแบบว่าแบบ real ๆทุกคนก็ได้เห็นหมดเลยนะสามารถจะนะผมติดตามได้ผ่านนะผม HoukandBank นะ Insight ด้วยนะนั่นคือแบบ real ๆไม่ตัดเลยโอเคไหมตอนนี้ใครยังสงสัยเรื่องไหนอยู่ไหมครับผมถ้าสงสัยก็ฝากนะผมพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะแต่ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe YouTube Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี HoukandBank ไม่หยุดแน่นอนครับที่จะหาข้อมูลดีๆอย่างเงี้ยครับตรงๆแบบนี้มาให้ทุกคนนะครับให้หายสงสัยไว้เจอกันคลิปหน้าผมวันนี้HoukandBank ไปก่อนนะผม สวัสดีครับ